ขณะที่จังหวัดชัยนาทขณะนี้ได้เริ่มกลับมาเปิดภาคเรียนอีกครั้งตามปกตินะครับภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดครับ สถานศึกษาหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเริ่มกลับมาเปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองกันแล้วนะครับหลังจากที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีแผนเปิดภาคเรียนที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยทางจังหวัดชัยนาทเองก่อนหน้านี้เราพบว่ามีกลุ่มคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จึงทำให้สถานศึกษาหลายแห่งมีความจำเป็นต้องเลื่อนเปิดทำการเรียนการสอนออกไปก่อนเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเช่นที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทนะครับผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานมาส่งยังโรงเรียนเพื่อเริ่มเรียนตามปกติภายในสถานศึกษาโดยทางโรงเรียนอนุบาลนั้นได้คุมเข้มเรื่องของมาตรการการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ขณะที่นายจันยงพุ่มมูลครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลขออภัยครับโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนะครับได้กล่าวว่าเดิมทีนั้นทางโรงเรียนอนุบาลชัยนาทจะทำการเปิดภาคเรียนที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ทางจังหวัดเองนั้นปรากฏว่าพบกลุ่มคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนจึงต้องเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไปอีกสิบห้าวันเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับบรรดาผู้ปกครองโดยก่อนเปิดภาคเรียนครับทางโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนั้นได้ร่วมกับทางเทศบาลเมืองชัยนาททำความสะอาดและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างๆภายในโรงเรียนในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาขณะนี้ได้ทำการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าโดยทางโรงเรียนยังได้มีการสลับวันมาเรียนด้วยนะครับทางนี้อยากให้ทางผู้ปกครองนั้นมีความมั่นใจว่าทางโรงเรียนนั้นจะดำเนินการตามมาตรการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในตัวนักเรียนเองครับ